สวัสดีครับ ผมแอดมินภูมินะครับจาก StopboxStudio วันนี้จะมาสอนการแต่งภาพนี้นะฮะ ให้กลายเป็น ภาพนี้ โดยใช้โปรแกรม Camera Raw แล้วก็ colorefexPro 4 นะฮะ ผ่าน Photoshop โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าฮะมาดูชัดๆกันดีกว่าความเปลี่ยนแปลงรูปก่อน before ฮะ after ท่านแตกต่างอย่างการหน้ามือเป็นหลังตีนเลยใช่ไหมฮะ โอเค มาดูดีกว่าทำไง ขั้นแรกก็เปิด Photoshop ขึ้นมา โอเค จริงผมไม่เข้าใจเลยครับ Photoshop มันค่อนข้างจะปรับภาพได้ ไม่คล้ายความเป็นจริงเลยนี่คือภาพที่ถ่ายมาจริงๆนี่คือภาพที่ Photoshop ปรับได้ มันเหมือนกับสูญเสีย Dynamic แล้วก็ Saturate ไปนิดหน่อย แต่ว่าเราจะมาแก้ไขกันด้วย Camera Profile ฮะ เป็น Camera Standard นะ เสร็จแล้วทีนี้เราก็จะเพิ่มสีกันด้วย ตรงนี้ฮะ Red 18นิดนึง เพื่อทำให้สีที่หายไปมันสดกลับมาคืนนะ โอเค ฮะ ทีนี้ เพื่อสังเกตเห็นตรงนี้ ตรงนี้จะมี เขาเรียกว่า color fringing อะ เรามาเอามันออกกันดีกว่า color move แล้วก็เลื่อนนี้ฮะ ตรงส่วนนี้จะมีใน Camera Raw เวอร์ชันใหม่นะฮะ ถ้าใครยังไม่ได้อัพก็ลองไปอัพกันดู เพราะว่าเวอร์ชันเก่าๆจะยังไม่มีส่วนตรงนี้ให้ ซูมเอาก่อนนะฮะ โอเค แล้วก็ไปที่ basic ฮะ แล้วก็ดึงรายละเอียดกันดีกว่า เพราะว่าภาพ after เนี่ย after ภาพ after ที่เห็นเนี่ยรายละเอียดจะค่อนข้างออกมาเยอะมากเลยฮะ โอเค แล้วก็ดึง black ขึ้นสัก100ถึงไป100เลยฮะ ให้มันเห็นรายละเอียด ดึงไว้ลงเพื่อให้เห็นรายละเอียดของฟ้าฮะ นี่ shadow เพิ่มหนึ่งแต่ไม่ต้องเยอะมาก สักลองดูขนาด ถ้าเยอะมากมันจะสว่างเกินไปแล้วก็ไม่สวยนะประมาณ50อะไรประมาณนี้ก็โอเคแล้วฮะ แล้วก็ดึงไฮไลท์ลง ดึงลงมากก็ไม่สวยจะไม่ไปดึงลง ประมาณนี้ก็พอ ลองดูกันนะฮะ จะรู้สึกว่ามันมีนี่มากขึ้นนะ มี มีรายละเอียดมากขึ้น โอเคฮะ clarity ดึง clarity ขึ้นนิดหน่อย ให้เล่นกับ contrast ใน mid tone นิดหน่อย โอเค แล้วก็เพิ่ม expose นิดหนึ่งนะ มันดูสว่างขึ้นนิดนึงนิดเดียวก็พอ โอเคฮะทีนี้มาเปิดภาพกัน โอเค ทีนี้เราจะมาตกแต่งกันด้วยปลั๊กอินที่ผมชอบนะฮะ ก็คือ Color Effect Pro 4 มาดูกันเลย แบบฝึกหัดนี้จะค่อนข้างยาวนิดหนึ่งครับ เพราะขั้นตอนจะค่อนข้างอาจจะซับซ้อนกว่าอันอื่นนิดหนึ่ง แต่ผมสัญญาจะไม่ยากเกินไป โอเค เริ่มเหมือนแล้วใช่ไหมฮะ โอเค ตามจริงผมทำไว้เป็น preset อะที่ ผมใช้ทำภาพนี้ preset ผมชื่อว่า นี่ฮะ ดับ Z นี่ครับ นี่แทบจะออกมาเลยใช่ไหม มันจะต่างกับไอ้ตรงอะไรที่เข้ามาโปรแกรมนิดหนึ่ง คือมันจะดู มี contrast มากขึ้นนิดหนึ่ง โอเคฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าทำไง ผมจะปิดอันนี้ไปก่อนนะฮะ กดตรง filter list ฮะ เริ่มมาเราจะมาเริ่มมันด้วย tonal contrast นะ ตรงนี้ไปที่ 5 นะฮะ ไฮไลท์ ทำตามค่าของผมเลย ไม่งั้นเดี๋ยววิดีโอจะยาวเกินไป ครับผม อธิบายเยอะ ในรูปนี้เราจะต้องการเล่นแบบ สีสดๆเลยครับฉะนั้นจะดึงแฟตไปมากหน่อย โอเค แล้วทีนี้จะเห็นส่วนที่มันติดเป็น shadow เยอะ เพราะฉะนั้นเราจะดึง shadow ขึ้นนิดหนึ่งนะ เพื่อให้มันเป็น shadow น้อยลง ภาพจะได้ดูไม่ มืดๆไปดูทึมๆเลย มันดูออกแนวสดใสดีกว่าฮะ ตัวนี้เป็น standard นะฮะ โอเค ต่อมาฮะ Detail Extractor ตัวนี้จะเป็นการดึงรายละเอียดออกมาจากส่วนมืดส่วนสว่างนะฮะ ที่มันโดน อันนี้โดนนี้เข้าไป ลองสังเกตดูตรงนี้ฮะ ที่มันมืดไป ที่มันมืดไปหรือมันสว่างไป พูดผิดเมื่อกี้ โอเคฮะ ไม่สังเกตนะ before ถ้าไม่ได้ ดึงรายละเอียดแล้ว after พอดึงเราจะดูเห็น พวกเนื้อแถวๆนี้มากขึ้นนะฮะ โอเค คอนทราสต์หนาหน่อยฮะ Saturate ไม่ต้องมากได้เพราะว่าเราปรับในเมื่อกี้มาแล้ว โอเคฮะทีนี้มันจะเห็นส่วนที่ติด shadow เยอะเหมือนเดิมเพราะเราปรับ contrast เยอะแล้วก็มาดึงตรงนี้เป็นส่วน projection นะ shadow projection highlight projection highlight นิดนึง โอเคอะไรทำนี้ ฮะโอเคต่อไปเรามาดูนี่นะ ต่อไปจะเป็น level and curve อะผมสังเกตเห็นภาพมันสว่างไปนิดนึงเดี๋ยวมันจะมาดึง ให้มืดอีกนิดหนึ่งนะ โอเค การทำงานของโปรแกรมนี้คล้าย Photoshop อาจจะสามารถทำงานเป็น layer ได้เราสามารถเลือกอุปกรณ์ใน Filter List พวกนี้ซึ่งมีเยอะแยะมากมาย แล้วเราก็เอามาลองแต่งๆกันรวมดูก็ได้ ผมจะรักษาตรงนี้นะเป็น shadow ไว้แล้วก็ดึงตรงกลางแล้วดึงตรง mid tone ให้มันมืดมานิดนึงนิดเดียวแค่นั้นพอนะ โอเคสังเกต before after กัน โอเคนิดเดียวจริงๆสักนิดก็ได้ โอเค ทีนี้อันสุดท้ายนะฮะ ภาพนี้มันจะดู แข็งเกินไปอ่ะผมว่าผมอยากเล่นให้มันนุ่มนวลหน่อยมันเหมือนกับว่า ย้อนแสงเข้าตานะฮะ โอเค sunlight ฮะ ตัวนี้เลย หนึ่งนะฮะรอโหลดกัน สังเกตเห็นไหมว่าภาพมันนวลขึ้น โอเคแล้วก็ดึง light strength มาสัก 35เลยแถวนี้ ให้มันดูนวลนิดหนึ่งนิดหนึ่ง หนึ่งนะฮะรอโหลดอยู่ ถ้าเรายิ่งทำยิ่งมี layer เยอะมันก็จะยิ่งช้านิดหนึ่งนะ ดึง saturate ขึ้นนิดหนึ่ง ให้สีมันสดขึ้นนิดหน่อย brightness ลงนิดหนึ่งมันมืดลงนิดหน่อย โอเค ประมาณนี้เลยฮะ นี่ JPZ ลงนิดหนึ่ง light temperature ไปเป็นสีส้มอะให้มันเหมือนบรรยากาศยามเช้า โอเคแล้วแค่นี้เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดู before after กันนะครับนี่คือ after นะครับแต่งเสร็จแล้ว ตัวนี้คือ before นะ เราลงกัน โอเคถ้าทางมันจะไม่มา มันจะช้าไปโอเคผมเลิกทำแล้วกัน โอเค เรา ไม่ต้องไปดู before หรอกเราดู after นี่แหละชีวิตอย่ายึดติดกับอดีตนะดูปัจจุบันดีกว่า โอเคแล้วกดโอเคฮะเดี๋ยวลด brightness ลงนิดหนึ่งให้มืดลงนิดหน่อย โอเคกดโอเคฮะ แล้วก็รอโหลด ค่อนข้างนานหน่อยช่วงนี้เพราะว่า ภาพที่เอามาทำนี้ก็ค่อนข้างเป็นภาพที่ใหญ่14 เมกะพิกเซล มันก็เลยต้องรอโหลดสักพักก็เราก็ลงฟิลเตอร์ไปเยอะด้วย โอเคครับ คอมจะช้าเงี้ยดีมันให้เวลาคิดอะถ้าเป็นคอมพวก CPU Intel Xeon อะไรอะ Deva Natural เนี่ยไม่ดีอะเป็นคอมกากาแล้วเพราะว่ามันเร็วเกินไปเราจะไม่มีเวลาคิดทุยไม่ใช่แล้วฮะ โอเครอตอนหนึ่งนะฮะเดี๋ยว เดี๋ยวพอโหลดเสร็จแล้วคุณจะสังเกตเลยฮะหน้ามือเป็นหลังเท้าจริงๆนะ แตกต่างคนละเรื่องเลยยิ่งมาดู ตอนแรกที่ยังไม่ได้ทำไฟล์รอด้วยยิ่งต่างเห็นได้ชัดเจนเลย สามารถกอไปได้ฮะกอไปตรงโหลดเสร็จแล้วได้ฮะ ช้าเนี่ย โอเคครับมาแล้ว ทำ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  ทำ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  ทำทำทำมาแล้วหน้ามือหลังตีนจริง before ทำสดใสขึ้นนะมีมิติมากขึ้น อย่าง perfect นะทีนี้เราจะมาเป็นลูกเล่นนะ option เสริมนะพวกไม่ชอบก็ไม่ต้องเล่นก็ได้ผมจะใช้เอฟเฟกต์ที่ผมชอบนะ Noise Light Factory โปรแกรมที่ work มอมาก จะเป็นโปรแกรม flare เราสามารถเอา flare ไปไว้ที่ไหนก็ได้เพราะเป็นผมจะชอบไปไว้ที่รางรถไฟฮะให้เหมือนมี คนที่สดใสมารอเราอยู่แล้ว ทำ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  ขึ้นนิดหนึ่งดีกว่าจะได้ดูเหมือนอาทิตย์จริงนะ จริงการทำภาพเงี้ยมีคนเคยบอกผมว่ามันลิเกมากอะดวงอาทิตย์อะไรจะไปอยู่ตรงนั้นนะครับแต่ว่าผมชอบอะถ้าผมชอบใครมาสั่งก็หยุดไม่อยู่แล้วฮะ โอเค เป็น ความคิดแตกต่างสไตล์ของ artist แต่ละคนกันนะบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบ ก็บางทีก็ไม่ต้องไปฟังคำวิจารณ์คนอื่นเขามาครับถ้าคุณชอบก็แปลว่ามันโอเคแล้วฮะ ใครจะชอบไม่ชอบยังไงก็ มันก็ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ งานถ่ายรูปเป็นงานอิสระไม่ต้องไปเอาใจคนอื่นมากหรอก ยกเว้นลูกค้า เราเอาใจลูกค้า โอเครอโหลดอีกแป๊บเดียวนะฮะ เสร็จแล้ว งดงาม มาดู before after นะฮะนี่มีแฟร์ มันจะดูเหมือนเป็นจุดรวมสายตาฮะแต่ทีนี้ผมรู้สึกว่ามันเริ่มภาพมันเริ่มหนักซ้ายเกินไปอ่ะผมนี่ก็เป็น option เสริมเหมือนกันนะเป็นการใส่ vignette เข้าไป ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้เลือก gradient นะ gradient ตรงนี้เลือกส่วนตรงนี้นะเป็นสีดำ color กดตรงนี้ กดตรง color เนี่ย เลือกเป็นสีดำ โอเคกดโอเคฮะ สไตล์เป็นradial นะ จะสเกลสัก150ประมาณนี้70ก็ได้ อะไรราวๆนี้ แล้วก็เลือก reverse ด้วยฮะ รอแป๊บหนึ่งนะฮะ reverse โอเคจะสังเกตว่าด้านข้างเป็นขอบมืดแล้วนะฮะ แต่ว่าอย่างนี้มันยังใช้งานไม่ได้แล้วต้องไปเปลี่ยนเป็นโหมดนะบนโหมดก็คือตรงนี้ฮะ เปลี่ยนเป็น soft light ฮะ รอแป๊บหนึ่งนะ คอม <coughs> ช้าขนาดนี้โอเคได้ vignette แล้ว จริงๆการใส่ vignette ในภาพก็เหมือนการย้ำจุดสำคัญตรงกลางนะครับเพราะว่าตาคนเราจะมองไปที่ตรงกลางเป็นส่วนสำคัญส่วนแรกก่อน โอเคครับจบแล้วนะครับสำหรับแบบฝึกเกี่ยวกับ การทำภาพของผมที่ชื่อว่า Morning Life at Hualamphong หวังว่าเพื่อนๆจะได้อะไรจากการดูแบบฝึกหัดครั้งนี้นะครับโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ เย้